ไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะทำอาหารกินนะหายากมากหายากมากอ่ะ
พี่เล่อันนี้
มีอะไร
จะมาทำไก่ใต้น้ำเหรอ
ไม่ใช่ รอแป๊บนึงดิ
เราหาอะไรที่มันใกล้ตัวเราอะนะครับ
อันนี้อะไรแง่ง
ซึ่ง นิ้วนี่ไง
กูไม่น่าอำตัวเองบอกหาง่าย
หาง่าย
กูไม่เชื่อทั้งตลาดไม่มีเลย
เหงื่อเรายิ่งออกเยอะเท่าไหร่เนี่ย สมุนไพรพวกนี้มันจะเข้าแก่ร่างกายเราหมดเลยฮะเอางี้เดี๋ยวมีพนันให้เนี่ยว่าแข่งกันมาถึงนี่ไง
เท่าไหร่
ห้าร้อยบาทเอาละครับโอ้โห โย สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับผม
ผู้ชายหน้าดำหุ่นหมีและตัวหนึ่ง ชาแนล
โอ้ยอันนี้จิ๋วประครับคนเดียวครับผม
อ่ะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ด้วยกันนะครับวันนี้จิ๋ว ไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะทำอาหารกินนะ
แล้วมาทำอะไร
อันนี้ไม่ได้มาทำแกงทำนู่นนี่นั่นนะคืออย่างนี้
ไม่รู้เห็น
เพราะส่วนใหญ่คลิปผมต่างๆนะครับจะทำอาหารกันนะฮะถ้าส่วนใหญ่แต่วันนี้มันมีสาระครับ อันนั้นอะไรเนี่ย
เอ๊ะ
ยอดมะขามใบมะขามยอดมะขาม
เดี๋ยวอันนี้เขาเรียกยอดเหรอ
เอานะหายากมากหายากมาก
เดี๋ยวครับมามาแล้วครับมาแล้วครับ
อ้าวบิลลี่
ครับ
คิดว่าไม่มา
มา
หวัดดีหวัดดีผู้
สวัสดีไป
พี่ก่อนสวัสดีครับผมบิลลี่สามขานะครับผม
ชมหน่อย อ่ะ
พี่เล่
มีอะไร
อันนี้ จะมาทำไก่ใต้น้ำเหรอ
ไม่ใช่ รอแป๊บนึงดิ
คืองี้
แกจะพูดสัวๆดิเออ
เดี๋ยวจิ๋ว ใจเย็นจิ๋วคืองี้ครับเมื่อวันก่อนผมได้
เออ
ไปทุ่งนาพี่เหลือเฟือมกจกกันนะครับ
อ่า
อืม
หรือว่า เหลือเหลือเฟือชาแนลอ่าประมาณนั้น
โลโลโก้ชาแนล
เขามีสิ่งดีๆให้ผมนะฮะคือ
สมุนไพรสมุนไพร
อบสมุนไพรนะครับยุคนี้โควิดเนาะอย่างที่รู้กันนะครับแล้วก็
แล้วเราเอามาครบไหม
ใช่เนี่ย อะไรนะวัคซีนเหรอเห็นเขาฉีดกันนู่นนี่นั่นอันนี้ไม่ไม่ไม่พูดถึง เราหาอะไรที่มันใกล้ตัวเราอะนะครับ
อันนี้อะไรแง่ง
ซึ่ง นิ้วนี่
กูไม่น่าอำตัวเอง
นะฮะคืออย่างนี้สมุนไพรใกล้ตัวเราหาง่ายครับลงทุนน้อยใช้จ่ายน้อยนะครับ อย่างพี่เหลือ ผมไปหาแกมาแกก็มีสิ่งดีๆให้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
บอกหาง่าย
หาง่าย
กูไม่เชื่อทั้งตลาดไม่มีเลย
ปกติที่ไปมาจะ
ไปไม่เป็นเลยว่าตลาดไม่มีจริงๆเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดตะไคร้เนี่ยตอนนี้เราอยู่แบบเนี้ยเราจะกลับไปบ้านมันก็ลำบากนะแล้วชาวบ้านแถวเนี้ยเขาก็ไม่ให้เราเขาไม่ให้เราเข้าบ้านว่างั้นเถอะเขาไม่รู้จักเราจะ
ไปมา
ใช่เขาไม่รู้จักเราเขาไปขอเขาได้ไง
ไปขอ ใช่จะไปขอตัด ตัดตะไคร้เป็นต้นๆนะนะนะครับผมก็เลยไปที่ตลาดนะฮะเพื่อจริงๆแล้วผมจะมาทำให้ทีมงานผมที่นี่นครนายกนะครับบ้านนาอำเภอบ้านนาสายงานผมอยู่ที่นี่เนาะอย่างที่ทุกคนรู้นะครับก็ไม่คิดไม่ฝันว่าเอ้าสองคนนี้เขามากันโทรมาหาก็โอเคเขามีหมูหันมาฝากนะครับก็เลยคิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะครับอบสมุนไพรนะครับวิถีชาวบ้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีทำทำแบบไหนอะไรยังไงนะครับไอ้สมุนไพรตัวเนี้ยเขาอบให้ทำให้
อ๋อเหรอ
หายใจหายใจคล่องใจเย็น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 ปิดก่อน
เฮ้ย
เรายังไม่ได้หั่นเครื่องเครื่องปรุงเลย
ไม่ใช่เราลองว่าแกเรามีหรือเปล่า
อ๋ออ่ะ
เออ
อ้าวโยสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยโยมาด้วยโยพี่ขอต้นฟ้าทะลายโจร
แส ข้างหลังน่ะ
ไหนอะ
เดี๋ยว
โอ้โห ให้ให้กล้องดูหน่อย อ่านี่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 ต้นฟ้าทะลายโจรนะครับผมซื้อมาด้วย ซื้อมาเป็นต้นเลยนะเพื่อผมจะไปปลูกที่บ้านนะเนาะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้กลับบ้าน
เมื่อกี้ลองแล้วเมื่อกี้ลองแล้ว
นะก็ <laughs> ลองแล้วเป็นไงบ้าง
แหกคออยู่นี่
<laughs> อ่ะอันดับแรกผมใส่ใบฟ้าทะลายโจรไปก่อนนะสี่ห้าใบ
ได้
เนาะพี่เหลือเฟือนะครับให้สูตรมาผมขาดไปอย่างหนึ่งคือหนาน
แต่บ้านมันต้องยังไง
ชาวเวอร์
เฉาเว่ยผมไม่รู้จักแล้วไปที่ตลาด
นะชอบ
พี่แดง
บ้านนาไม่มีเลย
พี่แดงไม่ต้องหนาวเว้ย
ที่บ้านผมมี
มีใช่ไหม
มีไม่บอกอ่ะ
โอ้โหโยแล้วก็ไม่บอกล่ะ
เออ
เออ
เราไม่บอกจริง
ไม่ไม่บอกน้องว่าจะใช้
ไม่รู้ไม่ได้บอกเนี่ยเดี๋ยวจะทำอะไรก็ทำจะทำอะไรก็ทำมือจะหักแล้ว
<laughs> อ่ะไม่เป็นไร <laughs> อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วบิลลี่ใส่ได้เลย
เออเนี่ย
เออ
เออเออโย่
ใส่ไปเลยปึ้ง
จริงๆมันต้องหั่นนะจริงๆต้องหั่นนะ
เฮ้ย เอองานตลดไป
ไอ้
เขาเรียกอะไรนะ
ไปไป
สากกระเบือ
เฮ้ยใจเย็นดิเราต้องหั่นก่อน
ไม่ได้
สากกระเบือ
ไม่งั้นมันมันจะไม่มันจะไม่มีกลิ่นไม่มีเออ
ก็หั่นสิก็หั่นสิ
สากกระเบือแล้วทุบเลย
แล้วแล้วคุณมัวแต่พูดแล้วคุณไม่หั่นอ่ะ
มันไม่ทันไงอ่ะเอาปากปาก <laughs> อ่ะ
กระชายนี่กระชายใช่ไหม
โยช่วยแล้วกัน วันนี้แต่งตัวเรียบร้อยหน่อยนะครับ
อันอัน อันนี้ต้องใส่ป่ะเนี่ย
ใส่ใส่เลยใส่ไปเลย
มันต้องอย่างนี้ก่อนใช่ไหม
พอดีตรงนี้ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยเรามาอาศัยบ้านเขานะครับมัน ที่นี่เรียกที่ไหน
ที่นั่น
ที่นั่น
สระน้ำ
<laughs> อ่ะจริงๆแล้วมีสระน้ำด้วยที่นี่ที่ไหน
ที่นั่น
ที่นั่น
ทอง
จริงๆใบอันเนี้ยเขาไม่ให้ใส่เยอะแต่เราเราต้องการแบบ
เอาเราเอาเอาสมุนไพรของเราดี
เนี่ย อย่างจิ๋วเนี่ยกี่ขวดแล้วกี่ป๋องแล้วเนี่ย
อะไร
กี่ป๋องแล้ว
ไอเออเออน้ำสมุนไพรเหรอ
<laughs> กรณีเนี่ยอาการแบบจิ๋วเนี่ยพอเราสูดดมตัวนี้เข้าไปอ่ะเดี๋ยวอ่ะลองลองดูดูไปเรื่อย
อ่า
สางอืมน้ำส้มสาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยพี่พูดมาเหมือนผมเมาอ่ะ
อ๋อไม่ได้เมาใช่ไหม
บ้าเลยอ่ะ
นี่เฮ้ยใส่อะไรไปแล้วบ้างแล้วเนี่ย
ใส่ตะ
ไอไอมะขามมะขาม
เดี๋ยวใบมะขามใบมะกรูดใส่
ขิงขิง
เนี่ย
ไปแล้ว
ยังไม่ใส่
ยังยังไม่ได้ใส่นี่ยังไม่ใส่หั่นดิ
ขิงยัง
ใส่ไปเลย
ใบมะกรูดใส่แล้ว
อันนี้กระชาย
จะใช้
อ่าใส่ไป
อ่ากระชายมา
อาหารขิงหั่นขิง
อันนี้ขิงนะตัวนี้ข่าเอาเอาเอาขิงก่อนแล้วกันเยอะ
ขิงขิง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงหมดละ
แล้วอะไร
ๆเอาเป็น
แล้วอย่างน้ำส้มมาทำไมเนี่ยน้ำส้ม
มันใส่สูมันต้องล้าง
ใส่ด้วย
ใส่ด้วยเหรอ
ใส่ด้วย
เงี้ย
เนี่ยทุกคนเห็นที่แรกใช่ไหมหาว่าจะคิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะบอกนะมึงเห็นเป็นเหล้าขาวอ่ะ
ไม่มึงแง่ด้วย
ไม่จริงๆแล้วตอนที่ก่อนที่จะถ่ายทำกันนะครับทุกคนถามว่าจะมาทำอะไรกินกันนะเหมือนพี่ตำรวจเมื่อกี้ก็ถามว่ามาทำอะไรกินกัน
อ่า
นะเขาคิดว่า
ไม่ทำไม่ทำ
<laughs> เขาไม่รู้ไงเขาคิดว่าเรามาทำอะไรกิน
เขาเรียกว่าเป็น
อืม
อืม
ทำสมุนไพรใช่ป่ะ
ยุงกัดใช่ใช่
จุ
อบสมุนไพร
จุ
เอ้ยยุงกัดเมียงโบอง
ใช่ใช่
มันเข้ากับสถานการณ์แบบนี้ฮะคือ โควิดเนาะอย่างที่ทุกคนรู้นะครับเนี่ยอยู่ด้วยกันจะต้องใส่แมสเลย
ใช่แล้วที่ยัง
ระยะห่าง
นี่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 
ไอ้เว้นระยะห่างหน่อย เฮ้ยเว้นระยะห่างหน่อยดิ
เอาไอ้เหี้ยแล้วใส่หม้อได้ไง
สองคนใกล้กัน <laughs> ขาดใช่ไหมโย อ่ะใส่เลยใส่ไปเลย
เอามาครับ
ใส่ให้เยอะที่สุด เออนี่พระเอกในงานในเรื่องนี้เลยเนี่ยพระเอก
เดี๋ยวเดี๋ยวใครจะมาผัดผักบุ้งไฟแดง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไม่ใช่
ใช่ใส่
ฮะ
ห้ายอด
จริงเหรอ
คุณอยู่ไหนมาเนี่ยแล้ววันนั้นเป็นไงอะ วันที่ไปบ้านพี่เหลือ
ก็อบอยู่นะ
อบแล้วเป็นไง ดีไหม
ดี
แล้วแต่พวกผมไม่รู้ว่า เขาต้องใส่นี่ด้วยเหรอ
อ้าวไอ้พงพงมาเร็วเร็วเร็วโอ้ยน้อง
ผมผัดสนสี
ตั้งแต่สมัยเกณฑ์ทหารใช่ไหม
โอ้ยเพื่อนกัน
เพื่อนกันตอนไปเกณฑ์ทหารใช่ไหมพงหวัดดีพงมามามา
อืม
พงหวัดดีท่านผู้ชมหน่อยพง
โอ้ย แต่ไอ้
ไอ้พงที่เกณฑ์ทหารรุ่นจิ๋วใช่ไหม
น้องหมอ
ฮะ
น้องหมอเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออใส่ใส่
ตอนนี้ตอนนี้ชื่ออะไร น่าน
เก็บ
เอ้ยหมาสิ
อ๋อ
ตอนเรียนหนังสือตอนเกณฑ์เนี่ย
บักพง
เออบักพง
เหรอ
อันนี้ชิชิบ
อืม
เหรอ
อ่อน
จิ๊บ
โอ้ย
เอาไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไหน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 น้องกิฟก็มาแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาอบไอโซนกันไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
โอ้ย
เดี๋ยวมันจะเดือด
ที่ขาดไม่ได้นะครับที่ขาดไม่ได้เลยน้ำส้มสายชูแล้วไอ้ตัวปิดมันจานเท่าจานก็ได้
อาจารย์มา
อืมสักหน่อยนึง อ่ะ
รู้
เอาเอาเขียงไปก็ได้
ปิดเลย สิบนาทีมาดูกันขอเวลาอีกสิบนาทีนะครับ ช่วงรอเวลาสมุนไพรของเราเอ่อมันเดือดนะเนาะให้มันร้อนๆถ้าเกิดมันร้อนยิ่งร้อนมากเนี่ยมันก็จะได้ควันควันของกลิ่นของสมุนไพรต่างๆนะครับพอเราสูดดมเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกอย่างในโล่งหมดนะฮะคนเมาๆเนี่ยนะฮะอย่างอย่างอย่างจิ๋วอย่างจิ๋วนะครับอาการแบบจิ๋วอะสามารถสางได้เลยนะฮะ
กิน กินสมุนไพร หมดแล้ว
คือมันดีมากครับลองลองไปทำกันดูเนาะอันนี้จิ๋วซื้อมาฝากใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม
พอกินไหมเนี่ย
ไม่พอหรอกแค่ตัวเดียวไม่พอที่ไหน
นี่ดูดิ
เหรอ
อะไร โอ้เอามาอีกตัวหนึ่งโอ
อีกตัวนึงเนี่ย โอ้ย้รับเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับกินไหมล่ะเราอะ
กินดิ
นี่จากไหนเนี่ยซื้อมาจากไหนลุงลงเหรอควงลงเหรอ
อ๋อ องคลักษ์
โอกรักอ๋อ
ไม่ใช่องค์ลง
เดี๋ยว
โอ้น้ำจิ้มอยู่นู่นใช่ไหมเอา
ซื้อมันเมื่อไหร่
ฮะ
เออเอออะไร
ซื้อมาเมื่อไหร่
อาโยเอาเลยโยเลยลุยลุยลุย
อ๋อ
เดี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาจานก่อนหาจานก่อน
จริงๆแล้วน้ำจิ้มอ่ะ
จะไปหาจาน
กว่าจะมาถึงเนี่ยก็ใช้เวลานานนะครับน้องเขาน้องจิ๋วซื้อมาฝากน้ำจิ้มน้ำจิ้มมันเย็นผมเลยออกไอเดีย
โอเค อืม
อุ่นๆก่อน
อ่าด้วยฝาครอบหม้อสมุนไพรของเรานะครับมันมันมันมีความร้อนอยู่แล้ว
อันนี้คือ อันนี้อันนี้ของจริงนะเนี่ยอุ่น
ของของจริงเนี่ย
เย็นร้อนด้วย
กินดิ
บิลลี่ไม่มองเลยกินอย่างเดียวเลย
กินดิ
อืม
อร่อยอ่ะ
เดี๋ยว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 ไปหาเฮ้ยไอ้พงอยู่นู่น
ไอพงมาไหนอ่ะ เอาพงมาอืม
พงมานี่ โอ้ยปากคานี่แม่ มานี่ ห่วย
อืมพง
ใครอ่ะ
บักพง
เฮ้ยตอนนี้เขาเป็นน้องกิฟแล้ว เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
เขาเขาชื่อน้องกิฟ
เอากิฟมา
อืมขึ้นมา
ไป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 
นั่งนั่งนั่ง
มึงกูไปหาไปหานู้นเลยมึงจิ๊บไปกัน
น้องกิฟหรือน้องพงนะครับ เพื่อนของจิ๋วเขาสมัย
อืม อ่ะกินกินกิน
เรียนหนังสือแล้วก็มาเกณฑ์ทหารรุ่นเดียวกับจิ๋วนะครับ
อืมอันนี้เพื่อนกันใช่ไหม
โถบักพงเลย โอ้ยห่างเอ้ย
อร่อยไหมเป็นไง
บ้าตอน ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วเป็นนางสาวแล้ว
ใช่ไหมของฝาก จากพี่จิ๋วเป็นไง
อร่อยมาก
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บจ้ะ
เฮ้ยเสียงเหมือนผู้หญิงอะ
เฮ้ยเฮ้ยแมนบ่เฮ้ยเฮ้ยแมนบ่ แมนบ่สัว
เสียงผู้หญิงอะ
ถ้าเวลารอให้สมุนไพรเดือดเราก็กินกันก่อนดีกว่าเนาะ
รอรอ
เดี๋ยวรอสมุนไพรก่อน
กินก่อนกินก่อน
อืม
บักพงมาบักโย บักพงมาบักโยบัดเนี่ย
เอ้ยหน้าเหมือนกันด้วยหน้าเหมือนกันด้วยเป็นไง
ตายแล้ว อืม
หน้าตาเหมือนกันด้วย
ตายบักพงมาบักโยบัดเนี่ยตายแล้วมัน
แอบชอบกันอยู่ ในทีหลังอะ
มึงเชี่ยเองเด้
ไปโก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อมึงเด้อ
เดี๋ยวเอาเอาเนี้ยทำไปโกนหนวดหน่อยนะ
เฮ้ยไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ผงนั้นนี่เลยจะได้เห็น
อ่าผมบอกอ่ะ
อืม มาลองชิมดู
จัดเลยจัดเลย
อ่า
อ่า
อืม
นั่งดีๆวางชิมตรงนี้
อันนี้ อันนี้หมูหันนะฮะหมูหัน
เอาหมูเหรอ
อาจ
หมูหันเหรอ
เออหนูหันก็ได้ อาจจะเหนียวหน่อยหนึ่งเพราะว่า
หนูหันเหรอ
นี่อ่ะเพื่อนอ่ะให้เขาหน่อยดิ
โซ่ จะซื้อถอกอ่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ วันนี้มาทำษา มันเข้าภาษาเวียนเทียนบ่เวียนเทียนบ่
อืม
ไม่ถนัดค่ะ
หมาสีแมง
เดี๋ยว
สวยเขาผู้หญิงเขาสวยเขาน่ารัก
ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนไอ้พงอะไรตัว
บักพ้องเนี่ย ห้าเนี่ย งอแมนได้สู
เขากินส่วนไหนมันส่วนใหญ่จะกินได้แค่หนังเนาะ
กินแค่แค่ไหน
โธ
อืม
ตัวเดียวอันเดียวรู้จักตัวเดียวอันเดียวป่ะล่ะ
ไอ้พงก็มี
แมนบอกพอง ตัวเดียวอันเดียวนี่น่าเชื่อ
มันคืออะไรนะพี่อันนั้น
เฮ้ย ไอ้เจียวหมู
เจียวหมู กินไม่หมดหรอกเนี่ยมันไม่กรอบอ่ะมันใช้เวลานานกว่าจะมาถึงเนี่ย
อืมถึงไงยังกรอบอยู่
ใช่
กรอบเหรอ
กรอบ
เพราะเพราะกูรอมึงหั่นตะไคร้อะไรเนี่ยมันเลยไม่กรอบ
รอ รอเสียนั่นแหละ
อ๋อ รออบสมุนไพรเนี่ยนะเราอืม
อ่า เฮ้ยเดือดยังดูดูกัน
เดือดแล้วใจะเย็นใจะเย็น
โอ้ยเค็มจริง
สนุกเขาละ <laughs> บิลลี่จิ๋วอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยไอ้จิ๋วไหมไอ้จิ๋วอยู่ <laughs> จิ๋วมากลางๆหน่อยดิตรงกลางหน่อย
เอา ชีวิตผม ผมวัดผมผมเองได้
<laughs> สนุกเขาละ
โอ้ยปลาลิ้นหมา
ถ้าถ้าเขาเรียกอะไรกุนกุนเชียงใช่ไหมถ้ากุนเชียงใช่ไหม
การเชียร์
บ้า
อ๋อกันเชียง
คุณเชียงก็ทอดแดก บ้าเหรอ
เอางี้เดี๋ยวมีพนันให้เนี่ยว่าแข่งกันมาถึงนี่ไง
เท่าไหร่
ห้าร้อยบาทนี่ระยะห่างก็โอ้ยหลายเมตรนะ
ไม่เท่าไรแล้ว
ไม่เป็นไรมีเดี๋ยวมี safety โยดูด้วยโยดูด้วย
กูไม่กล้าไปกูกลัวไม่มี safety
<laughs> นี่ไงมีเดิมพันมีเดิมพันโย
อามิ
เป็นการ์ดคอยดูด้วยใครชนะได้ห้าร้อยใครแพ้เสียพันหนึ่ง
กูไม่เล่น
<laughs> อ่ะมีรางวัลห้าร้อยเดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปใหม่พอดีหมดแรงเฮียไอ้ลี่หมดแรงพอดีบิลลี่กลับไปใหม่ต่อให้น้องมันไม่เป็นไร
เดี๋ยว
อ่ะ
มึงไม่ได้ยินเหรอ
สนุกเขาแล้วครับ
ใครชนะได้ห้าร้อยใครแพ้เสียพันหนึ่ง
อ่า
กูไม่เล่นกู กูแพ้เสียพันหนึ่งกูเล่นทำเหี้ยอะไร
เดี๋ยวนะใจเย็น โยดูด้วยโยโยสามารถโดดลงได้เลยนะถ้าถ้าถ้าพี่จิ๋วเป็นไรดูดูจูจิ๋วด้วย
ไอ้เหี้ย
อ่ะ
อ่ะแล้วกูอ่ะ
ฮะเฮ้ย มึงเอาตัวรอดอยู่แล้ว <laughs> บิลลี่เอาตัวรอดอยู่แล้วอ้าวอ่าจะนับแล้วนะ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเท่าไหร่
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
อ่า
อ่ะ
อ่ะ
โย ดูดีๆนะไม่แน่ สามสอง เริ่ม เอาละครับเอาละครับเอาละครับ เอาละครับโอ้โห โย อะไรวะ นี่มึงบ้าหรือเปล่า
ไอ้สัตว์
การกูการกูไม่ดูเลยเออ
กัดพ่อกัดแม่หมด
ไอ้พงษ์มาไหนพงษ์พงษ์เอากระเป๋าตังค์ให้หน่อยกระเป๋าตังค์ให้หน่อย ก็หลังจากที่กินหมูหัน แล้วก็ สองคนเนี่ย <laughs> มีเดิมพันลงเล่นน้ำกันในสระนะครับ
เล่นน้ำเล่นน้ำน้ำสนาน
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยหัวขั้น
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยถึงเวลาแล้วได้ได้เวลาแล้วแหละว่า
คือชุบน้ำก่อน
บิลลี่ ผมว่ามันได้แล้วแหละ
ปัจจัยเป็นหนึ่งคือ
สมุนไพรใช่ไหม
อันนี้
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือเราชุบน้ำก่อนเพื่อจะอบสมุนไพร
เวลา ชุบน้ำก่อน อ๋อ
อ่า
ทุกคนดูในคลิปแล้วกัน ชุบน้ำก่อนอะไรนะ
ชุบน้ำก่อน
ชุบน้ำก่อน มันจะตายน้ำอยู่แล้วเมื่อกี้ อะไรวะ
โอเคพอพอเสร็จปุ๊บ
อ่าชุบแป้งทอดใครจะเป็นคนแรก
โจโจโจคนเป็นคนพูดสิครับคุณ
ได้เลยได้เลยได้เลยมา
ได้ได้ได้
มันร้อนมันร้อน
ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยว
มันร้อนมันร้อน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยวุ้นว่าจับนม
<laughs> มา ยกลงยกลงเร็วเออ
เออแล้วแต่
มาเร็ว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 
ตรงนี้
อากาศควันมันจะขึ้นตามตามตามท่อของเนี่ยไอ้ท่อข้าวขมะลองดู
โอ้ยควันออกแล้วควันออก
เฮ้ยแต่ที่ผมไปบ้านบ้านพี่เหลือนะฮะทุกคนอึดไม่เท่าผม ทุกคนเขาแค่ห้านาทีประมาณเนี้ยไม่เกินนี้กันผมสิบกว่านาที ลองดูแต่ว่าเราทำไม่เหมือนกัน
อ่ะอันนี้กี่นาที
อะไรนะ
จะทำกี่นาที
เอาจับเวลาได้เลยจับเวลาได้เลย พกจับเวลาได้เลย
เอ้ยสองนาที
พอดีแล้วมั้งสองนาทีพอ หายใจเข้าออก
เหี้ยมึงจะตายตรง
อ่า
จับแล้ว
โอ้ยสุดยอด
เนี่ยจับอยู่เนี่ยจับอยู่เนี่ย
ดูร้อนหมดเลยอะร้อนหมดเลยอะ
อย่าอย่าปิดอย่าปิด
ดูไม่ได้ปิด
อืม
ให้มันโป่งไง
สิบนาทีได้โอเค
สังเกตหน้าครับท่านผู้ชมทุกคนดูนะฮะเห็นไหมครับ เนี่ย เหงื่อเรายิ่งออกเยอะเท่าไหร่เนี่ย สมุนไพรพวกนี้มันจะเข้าแก่ร่างกายเราหมดเลยฮะสิ่งที่เราสูดดมเข้าไปนะครับคืออย่างนี้ผมแนะนำหายใจเข้าหายใจออกถ้าเกิดว่า เอ่อไอความ ไอความร้อนมันจะหายไปเนี่ยผมจะให้เป่านะฮะเป่าเข้าไปเนี่ยมันจะตีขึ้น เป่าตีขึ้นนะครับอ่ะคนต่อไป ดีมากดีมากพี่บอกให้
ผมว่าไม่ใช่เหงื่อนะผมว่าจะเป็นควันนะ
อ่ะลองดูลองดู
เป็นไอน้ำนะ
อ่ะลองดู ต้องคุมหัวเลย เออนั่นแหละ
ร้อนร้อน
มันต้องร้อนดิ <laughs> ไม่มันต้องร้อนดิหน้าตาก็ดีหุ่นก็ดี เจอความร้อนแค่นี้สู้คนหน้าเหี้ยอย่างเราไม่ได้เลย เป็นไงล่ะ บอกอาการเลยโยมันโล่งไหม
โล่งมากโล่งมาก
โล่งไหม เออพี่บอกแล้ว
ผมไม่นั่งตรงนี้ได้ไหม
ฮะ
ผมนั่งข้างล่าง
ได้ได้ได้
ไม่มันไม่ถึงผมหรอก
<laughs> เอาลองดูเดี๋ยวช่วย <laughs> เดี๋ยวช่วยกัน อ่า อ่า เป่านะถ้าเกิดว่ามันไอ้นี่ก็เป่าเลยนะ อ่ะดูจับเวลาด้วยตอนนี้เก้านาทีแล้ว
บ้ามึงสามสิบวิ
<laughs> จิ๋วถ้าเกิดว่ามันมันเบาลงจิ๋วเป่าเลยนะเออซืด หายใจเข้า พูดหายใจออก โท
คุณเป็นใครแล้วมาสอนคนอื่นเขา
<laughs> ปากดีปากดีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาการจะเป็นยังไงอู้คุณบิลลี่ในเมื่อคุณไม่ใจเงียบเสียงเลยนะครับมันทำลายสมาธิของจิ๋วเขานะครับคุณเงียบเสียงเลยนะครับนี่
เขาอยู่เฉยๆก็ดีแล้วมึงอ่ะคุณพูดคนเดียว
เป่าหายใจเข้า
มันไม่มีแล้ว
หายใจออกหายใจเข้าหายใจออกจิ๋วผ่านไป บิลลี่บ้างบิลลี่ต้องเป่าเป่าลมเขาด้วยบิลลี่เพราะว่ามันเริ่มมันเริ่มเย็นแล้ว
ก็นี่อยู่ริมทะเลเนี่ย
<laughs> ริมทะเล
เนี่ยทะเลเนี่ย
ทะเลพ่อทะเลแมง
ทะเล <laughs> มาเราจับให้
เนี่ยอยู่ริมทะเลเนี่ย
คุณจิ๋วครับคุณจิ๋วเงียบเสียงหน่อยครับ ทำลายสมาธิของคุณบิลลี่เขาครับมันหมดมันหมดมันหมดความร้อนหรือเปล่า
ยังยังยัง
ยังเหรอเพื่อนอ่ะ
ยัง
ใกล้ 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 เออ อืมใกล้ใกล้ อืมใกล้ใกล้ใกล้ ใกล้ใกล้ใกล้
พอไอ้เหี้ยใกล้ไปแล้ว
เฮ้ยทำอะไรทำอะไร ผมไม่ได้ทำอะไรอ่ะเอาไปหนึ่งมาดีครับนี่ทำอะไร
คุณถ่ายไกล
เอากูถ่ายใครวะเนี่ย ถ่ายเลี้ยกู
กูให้มึงถ่ายกู ไอ้เหี้ย กูให้มึงถ่ายกู
เอาเอาอะไรวะ
มึงถ่ายไม่เป็นมึงให้คนอื่นก็ถ่าย
ผมต้องกดตัวไหนเนี่ยผมต้องกดตัวไหนเนี่ย
มานี่เดี๋ยวด้วย
โอ้ยสัตว์เอ้ย
กู
เอ้ยเอ้ยกดดูดิ
มึงทำลายคลิปกูชิบหายเลย
กดยังไงวะ
ไม่ต้องถ่ายแล้วจิ๋วมึงอะถ่ายไม่เป็นไอ้เหี้ยไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
เอา
เออ นี่ยูพี่แม่นี่ยูพี่แม่นี่แม่มาไอ้มาไอ้
มึงก็ถ่ายตรงนู้นนี่มึงถ่ายมาตรงนู้น ถ่ายตรงนู้นมานี่
ครบห้านาทียังเกินแล้วยัง กี่นาที ฮะ พอบิลลี่พอแล้วเพื่อนสิบนาทีแล้วเอาโอ้โหหล่อเลยเป็นไงล่ะ
ตาย
โล่งไหมโล่งไหม โล่งไหม
ช่วยหมาด้วยช่วยหมา
หมาพ่อมึง
โอ้ตายแล้วอ่ะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลองลองเอานำวิธีนี้ไปไปใช้กันดูนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับพี่เหลือเฟือมกจกนะครับหรือว่าเหลือเฟือ Channel เนาะช่อง YouTube ของเขานะครับ ที่เขาแนะนำสิ่งดีๆให้กับเรานะครับคืออย่างนี้ผมไปทำไปลองแล้วเนี่ยของที่บ้านพี่เหลือนะ
ได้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 
คือมันมันดีฮะร่างกายเราเนี่ยมันโล่งเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันตายค่ะ
อะไรนะครับ นี่สิบนาทีครับจริงๆไม่ได้ผมทำแค่ห้านาทีแต่บิลลี่สิบนาทีมีอาการเป็นไงบ้าง
ก็ผมพูดตรงๆนะ
โล่ง
พอได้
โล่งโล่งโล่ง
สูบสูบกลิ่นตรงนี้เข้ามาแล้วมันก็
เออ
สมุนไพรบ้านเรา
อ่าสมุนไพร แล้วปุ๊บ
อืม
แล้วก็พอเราเหงื่อมันออกมานะ มันก็ต้องโดนน้ำเย็นมั่งกระโดดตุ้มไปแล้วก็มันเลย
อ๋อ ก็เหมือนเหมือนเราไปอบซาวน่าทั่วไปเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมในเมื่อยุคเนี้ยช่วงเนี้ยอบซาวน่าหนึ่งก็เสียตังค์สองนี่คือไม่ไม่น่าจะเปิด
ใช่ อ่ะ
เนาะช่วงโควิดนะฮะ
เขาไม่เปิดหรอก
ไม่ละ
ซาวน่าไม่น่าจะเปิด
เพราะมันคน เพราะมีคนอยู่เยอะ
ใช่คราวนี้เราอยู่เราอยู่ต่างจังหวัดกันแบบนี้นะครับ
เอาเอางี้ดีกว่าเรา เราเอามาทำเองดีกว่า
อืม ลงทุนไม่มากครับใช้เงินไม่มากเลยนะฮะลองเอามาดูนะครับแต่วันนี้ผมขาดไปสองอย่างครับมีหนานเฉาเว่ยแล้วก็
ครับ ครับผม
ใบส้มปล่อยนะครับซึ่งแถวนี้หาซื้อยากมากไปหาเก็บก็ไม่ได้เพราะว่าชาวบ้านไม่ให้เราเข้าบ้านแน่นอนนะครับแค่นี้แค่นี้ผมผมถือว่าโอเคนะ
จาก ของเราดี
โอเค
ร่างกายมันมันโล่งอะจากที่อย่างจิ๋วเมาเนี่ยพอสูดดมเข้าไปแล้วเนี่ย
เพราะอย่างไหม หาย
เนี่ยเนี่ย
เมาหนักกว่าเก่า <laughs> ผมว่า
มึงหาว่ากูเมาอย่างเดียวเลย
แล้วจะบอกว่าร่างกายแข็งแรง
มันได้ผลนะลองดูนะครับ อ่ะหรือว่าถ้าเกิดดูช่องผมไม่เข้าใจนะฮะเข้าไปดูช่องเหลือเฟือ
สติง
Channel นะครับแล้ว อาจจะเขาอาจจะ
อธิบายว่าสมุนไพรเป็นอะไรมั่ง
อ่าเขาอธิบายได้ดี
ใช่
มีอะไรมั่งมี
กว่าผม
พวกพวก
อะไรมั่ง
อันนี้ผมก็แค่นำมาลองใช้ดูนะ
ผม
อ่า
ครับแต่
ลองทำดูลองทำดู
อ่าครับผมครับสุดท้าย
แต่ก็ได้ผลนะได้ผลนะ
อ่ะ ครับผม
โอ้ยได้นะโล่งนะโล่งโล่งโล่ง
สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีสาระพอตัวเนาะ
ครับ ครับผม
ก็ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะ
อ่ะจิ๋วฝากฝากฝากก่อนเลย
เอา
เอาช่องคุณ
อ่า <laughs> ครับผม
เอาช่องช่อง ช่องเซนหนึ่งก่อนนะ
ก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้พวกแก่พวกเราด้วยนะครับ
ครับ
ผมแล้วแต่หนึ่ง Channel จิ๋วบักขามข้อเดียวบิลลี่สามขานะครับขอบ
ขอบคุณพี่เหลือด้วย
ขอบคุณพี่เหลือมากๆเลยนะฮะแล้วก็
ที่เปิดช่องให้เรา
อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ